สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกและสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโกกรุงราบัต ในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของราชอาณาจักรโมร็อกโก หม่อมฉันเชื่อว่า ไมตรีจิตมิตรภาพอันใกล้ชิดและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศของเราทั้งสอง จะเจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละ เรียวยาตุดดินอัลมุสตาฟา บิลละชะอิบนีอัลมาฮุมสุลต่านฮาจีฮามัดชะอัลมุสตาอินบิลละสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 กรุงกัวลาลัมเปอร์ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย หม่อมฉันเชื่ออย่างยิ่งว่ามาเลเซียและประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากที่สุด จะยังมีมิตรภาพอันมั่นคงซึ่งจะเป็นพลังอันไม่สิ้นสุดในการผนึกกำลังของเราเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านของทั้งสองประเทศต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา 8:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนโพสีวิทยาวัดบ้านโดดอำเภอโพสีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมชลประทานกรมส่งเสริมสหกรณ์และโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยโรงเรียนโพสีวิทยาเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาส่งรับไว้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในปี 2557 ปัจจุบันมีสามเณรนักเรียน 67 รูป ในการนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานอาทิแผนการจัดการน้ำของกรมชลประทานที่ได้ขุดลอกสระน้ำติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็นให้กับโรงเรียนคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนการปรับปรุงโรงครัวมีพระราชดำริให้ดูแลเรื่องความสะอาดทั้งการประกอบอาหารและการเก็บวางภาชนะเครื่องใช้ต่างๆให้เป็นระบบมีระเบียบเพื่อให้วัดเป็นแบบอย่างด้านสุขอนามัยที่ดี นอกจากนี้มูลนิธิฮารนามซิงฮารบันกอสัจเทพได้สนับสนุนการก่อสร้างโรงครัวพร้อมที่ฉันภัตตาหารสำหรับสามเณรนักเรียนโรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ สำหรับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดหลักสูตรการเรียนรู้โดยจัดอบรมออนไลน์แก่ครูเพื่อให้มีความรู้และทักษะพื้นฐานการสอนใช้นวัตกรรมเชิงรุกช่วยคิดวิเคราะห์ ส่วนการสอนวิชาภาษาบาลีชั้นประโยคที่ 1-2 ใช้สื่อการสอนพระราชทานเรียนคู่กับหนังสือบาลีมีพระอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมทำให้สามเณรเข้าใจและรู้บาลีเบื้องต้นเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาบาลีขั้นสูงต่อไป นอกจากนี้สามเณรนักเรียนยังร่วมกันนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์สองกลฝังตัวช่วยเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอัตโนมัติสาธิตการทำทุงใยแมงมุมใช้ในงานบุญต่างๆทำอาสนะจากผ้าที่ชาวบ้านนำมาถวายวัดและทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าช่วยเพิ่มมูลค่าสิ่งของที่มีอยู่ในชุมชนเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการนี้มีพระราชดำริให้เตรียมหาแนวทางส่งเสริมการเรียนการสอนรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทดลองใช้สมาร์ททีวีและเทคโนโลยีต่างๆที่จำเป็นให้สามเณรนักเรียนและเด็กๆในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันพร้อมทั้งมีพระราชดำริให้ตรวจหาสาเหตุที่สามเณรนักเรียนมีภาวะโลหิตจางเพื่อแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดรวมทั้งดูแลเรื่องอาหารจัดหาผักใบเขียวตับตลอดจนอาหารเสริมเพิ่มเติมและให้จัดหาหนังสือเพิ่มเติมเพื่อการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 จำเป็นต้องคิดหาวิธีจัดการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบเพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาได้ต่อเนื่องโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสให้ทุกคนร่วมมือกันแบ่งปันความรู้และพยายามทดลองคิดหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
ก็ หวังว่า ทุกๆคนจะร่วมมือกันอย่างท่านตามโรงเรียนก็ ที่ใน โครงการที่ทำเอาไว้ก็คือให้ โรงเรียนมีอะไรก็ไปแบ่งปันกับทางชุมชนแล้วก็ชุมชนมีความรู้อะไรก็มาสอน ให้แก่โรงเรียนให้แก่ สามเณรเพื่อที่จะได้ต่อไปก็เป็นหลักในการที่จะประกอบอาชีพ ต่อไปไม่ว่าก็จะ ถ้าอยู่ในสมณเพศต่อก็ได้ เรื่องโปรดญาติโยมให้ความรู้ญาติโยมได้ถ้า ลาสิกขาไปก็สามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง ตนเองได้แล้วก็ไปเรียนต่อในขั้นสูงได้ก็ต้องตอนนี้ก็จะต้องช่วยกันทุกฝ่าย
<laughs>
เวลา 12:55 น.เสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดบ้านโนนคูนวิทยาอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริและทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆซึ่งโรงเรียนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2536 เพื่อให้สามเณรได้มีโอกาสทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ควบคู่แผนกธรรมและแผนกบาลีในปีการศึกษา 2564 มีสามเณรนักเรียน 75 รูป ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้แจกเอกสารแบบฝึกหัดและติดตั้งโทรทัศน์พระราชทานพร้อมเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมกระจายตามวัดที่สามเณรพำนักเพื่อใช้จัดการเรียนการสอนลดความเสี่ยงในช่วงของการแพร่ระบาดและเพื่อให้การศึกษาไม่หยุดชะงัก ในส่วนของการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยใช้การสอนแบบเชิงรุกผ่านกิจกรรมบัตรคำภาษาช่วยฝึกให้สามเณรนักเรียนอ่านออกเสียงได้ชัดเจนเขียนสะกดคำได้ตรงตามมาตรา ด้านวิชาธรรมวิภาคนักธรรมชั้นตรีฝึกให้เรียงความแก้กระทู้ธรรมชั้นตรีอธิบายความสุภาษิตทางธรรมให้กระจ่างแจ้งซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการสอบนักธรรม เช่นเดียวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ส่งเสริมให้ฝึกการเทศและทำนองอีสานการทำพานบายศรีจากวัสดุธรรมชาติโดยมีปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้อาทิใบตองดอกไม้สดการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากต้นราชพฤกษ์แล้วตัดเย็บเป็นผ้าลำลองใช้ภายในวัด ส่วนกิจกรรมการงานอาชีพสอนทำปุ๋ยหมักจากมูลม้าการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวแตนและสบู่ไรซ์เบอร์รี่ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสามเณรมาโดยตลอด สำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาไว้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริจำนวน 9 โรงเรียน ทุกโรงเรียนสามารถดำเนินงานพัฒนาศักยภาพได้อย่างสมดุลทั้งในด้านพุทธิศึกษาจริยศึกษาหัตถศึกษาและพละศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติภาคภูมิใจในความเป็นไทยและมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสให้ทุกคนพยายามศึกษาหาความรู้และสร้างเสริมทักษะเพิ่มเติมอยู่เสมอทั้งทางโลกและทางธรรม
ทุกท่านตอนนี้ก็ ต้องนอกจาก สร้าง ความรู้ความสามารถของแต่ละคนซึ่งจะต้องมี หลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมากว่าที่เคยทำ เรื่อง งานที่ อย่างงานอาชีพงาน เกษตรงานแล้วก็ความรู้ ใน เรื่อง หนังสือหนังหาก็ต้องหรือว่าทาง อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์นี่ ก็เป็นความรู้ที่ ต้องเพิ่มขึ้นมา ก็หวังว่าคงจะต้องปรับตัวให้ได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร วันนี้ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนางสาวปัทมพันธ์อนันตพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์รับมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน1เครื่องซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนและเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นและยังบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 มูลนิธิชัยพัฒนาขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสู้ภัยโควิด -19 และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้ผู้แทนมูลนิธิจัดส่งถุงยังชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยมีนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานมอบถุงยังชีพพระราชทานโดยถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 25 รูปและมอบแก่ผู้แทนชุมชนเพื่อนำส่งต่อยังผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 500 ชุด ทั้งนี้อำเภอแม่ระมาดได้รับผลกระทบจากอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำเมยหนุนสูงเอ่อล้นตลิ่งส่งผลให้บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนใน 6 ตำบล 38 หมู่บ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งอำเภอแม่ระมาดได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยโดยได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนแล้ว ส่วนที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานจากร้านอาหารของผู้ประกอบการรายย่อยมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตปทุมวันอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือในการส่งมอบอาหารให้กับประชาชนเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรค สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขบัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรม และดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ